เซลล์ t พิฆาตหรือ killer T cell ซึ่งมีหน้าที่ในการกำจัดเซลล์มะเร็งให้สลายไปโดยตรง ในโอกาสที่จะใกล้ถึงวันมะเร็งโลกปี 2565 เนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภค คณะนักวิจัย APCO ได้ให้ผู้บริโภคที่มีสุขภาพปกติใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดวันละ 6 แคปซูล และวันละ 9 แคปซูล เพื่อให้แน่ใจว่ามีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น และจัดการกับมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด ปรากฏว่าใน 4 สัปดาห์ 6 แคปซูลต่อวันทำให้ CD4 เพิ่มขึ้น 5% และ CD8 เพิ่มขึ้น 12% โดยสัดส่วนระหว่าง CD4 และ CD8 เท่ากับ 1.47 ใน 4 สัปดาห์โดยใช้ 9 แคปซูลต่อวัน CD4 เพิ่มขึ้น 16% CD8 เพิ่มขึ้น 17.5 โดย CD4 ต่อ CD8 เนี่ยเท่ากับ 1.55 CD4 ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกาย เมื่อมีมากภูมิคุ้มกันในร่างกายก็มีมาก สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น CD8 ก็คือเซลล์ t พิฆาตหรือ killer T cell ซึ่งมีหน้าที่ในการกำจัดเซลล์มะเร็งให้สลายไปโดยตรง โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ส่วน CD4 ต่อ CD8 ก็เป็นค่าที่วัดประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกาย ถ้าหากมีมากกว่า 1 ก็หมายความว่ามีประสิทธิภาพดีมาก ยิ่งมีสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะค่าของ CD8 ซึ่งคือเซลล์ t พิฆาตหรือ killer T cell เนี่ยมันมีมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ APCO เนี่ยจัดการกับมะเร็งด้วยประสิทธิภาพที่สูงมากจริงๆนะครับคณะนักวิจัยจึงได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาปรับปรุงสูตร ให้มีสูตรใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มะเร็งมากขึ้นอีก และเริ่มใช้กับผู้บริโภคให้เกิดประโยชน์ในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง ตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วครับ